ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สิบเก้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับวันหวยลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มสิพามาสรุป ก็มีอยู่สิบหกอาจารย์ดังนะครับเด้อเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ พ่อแต้มพามาเบิ่งนำครับเนาะ แต่ว่า ตัวเลขนี่ เอฟ ซี เบิ่งเอาเด้อครับเด้อตัวเพิ่นจับคู่มาให้เด้อพ่อแต้มสิบ่อ่านนะครับเนาะพ่อแต้มสิเอาตั้งแต่ ตัวเลขที่เลขวิ่งนะครับที่มาสรุปใส่กัน หลายๆอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์ชมพู่นะครับเก้ากับแปดนะครับ โอ้เก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์ ครับ แต่ว่าตัวเลข เอฟ ซี มักก็อย่าลืมนะครับเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ อาจารย์ชมพู่หลายๆเนาะครับเนาะ ครับ พ่อแต้มจะไปเร็วๆจักหน่อยนะพี่น้องนะแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวัง ครับปู่สมหวังกับบนล่างวิ่งลูดแปดกับสองนะครับ แปดกับสอง ครับส่วนตัวเลขกับเบิ่งเอาได้อพี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ ปู่ห้าเจ็ดแปดบนล่างวิ่งลูดแปดกับเก้านะครับแปดกับเก้า ครับก็เตรียมเขียนตัวเลขนี้ไว้นะพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวเลขที่มันจับคู่มาเฮามักตัวใดเฮาก็เอา ที่สำคัญอย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็เตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนพิมายงวดที่ผ่านมาสองหกเข้าตรงๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนพิมาย บนล่างวิ่งรูดสามกับหกนะครับ สามกับหก ครับส่วนตัวจับคู่เฮามักตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับผู้เตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนพิมายเนาะครับเนาะ เน้นสามหกนะครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษ ครับปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งนะครับ ครับส่วนจับคู่ตัวเน้นกับศูนย์สองเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวที่บ่เน้นเฮามักเข้าก็เอา ระวังตัวกันเบิ้ลกันเป่านะครับเนาะ ครับส่วนเลขสามตัวก็ตามนี้นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเนาะปู่ศรีสะเกษนะครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนนาดีบนล่างวิ่งรูดสี่กับเจ็ดนะครับ สี่กับเจ็ด ครับส่วนจับคู่ก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนนาดีนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางนะครับ บนวิ่งรูดสองกับสี่สองกับสี่ ครับ ส่วนล่างเนาะครับเนาะ ล่างแปดกับเก้านะครับแปดกับเก้า ครับส่วนจับคู่ก็ตามนี้นะครับเด้อส่วนตัวร่องก็อย่าลืมนะครับงวดที่ผ่านมากับเข่าตัวร่อง นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เหม่งนะครับ ครับอาจารย์เหม่งบนล่างวิ่งรูดสามกับแปดนะครับ สามกับแปดส่วนจับคู่ก็ตามนี้นะพี่น้องเนอะ ที่โปรแกรมท่าสีเขียวไว้นี่คือตัวเน้นเพิ่นนะครับ มักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับโปรแกรมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยางนะครับ หนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งโลดสองกับแปดนะครับ สองกับแปด ครับ เอาส่วนตัวเน้นกับสองหกแปดหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหลนอนนา ครับงวดนี้บนล่างวิ่งรูดสองกับห้านะครับ ครับสองกับห้า พ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชนะครับ ครับปู่โคราชบนล่างวิ่งรูดแปดกับสี่นะครับ ครับแปดกับสี่นะครับเนาะส่วนตัวเน้นกับแปดสามแปดสี่แปดห้านะครับ ส่วนตัวบนเน้นเข้ามาเข้าเก่าได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่สุดใจพารวยบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้านะครับ แปดกับเก้า ครับส่วนตัวเน้นกับเก้าสองเก้าหกเก้าเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้าก็เอา และที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผมแคปหน้าจอ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคาย เซียนหนองคายก็งวดมาบ่ได้เข้าตัวเน้นนะพี่น้องเด้อแต่ว่าเข้าสองหกเข้าตรงๆนะครับเนาะเข้าตัวบ่เน้น ครับฉะนั้นแล้วตัวที่บ่เน้นเฮามักเข้าเก่านำนะครับเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้านะครับ ครับสี่กับห้า เอาเตรียมกับข้อขอบคุณในไลน์นะครับเด้อเซียนหนองคายนะครับเนาะขอให้ปังๆอีกนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับสองนะครับ ศูนย์กับสอง ครับส่วนตัวเน้นกับศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามเนาะพี่น้องเนาะ กันเบิ้ลกับแปดแปดสี่สี่นะครับ ครับพอเตรียมกับข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนปาตานเซียนปาตานงวดที่ผ่านมากับสองหกเข้าตรงๆนะครับเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูดสองกับเก้านะครับ ครับสองกับเก้าส่วนตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้าเก่าได้พี่น้องเด้อ แต่พเน้นที่เก้าสี่รองสี่สองนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนปาตานเนาะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ของพ่อแต้มนะครับเนาะสองกับสามนะครับ ครับสองกับสาม ครับตัวที่บนเน้นเฮามาเข้าเก่านำเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆส่วนตัวรองก็สามเจ็ดสี่เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอให้เข้าปังๆเด้องวดนี้ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ ก็มีแค่นี้นะครับเนาะพ่อแต้มก็จะมาสรุปตัวเลขนะครับ ครับพ่อแต้มก็ได้เฮ็ดคือคือ เอฟ ซี คอมเมนต์มาเนาะครับเนาะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ก็สิได้เบิ่งง่ายกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้มานับนำกันพี่น้อง ครับพ่อแต้มจะเริ่มจากเลขศูนย์เนาะครับเนาะ ศูนย์นี่มีหนึ่ง มีสอง มีสาม ศูนย์นี่มีสามนะครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง ศูนย์มีสาม บานนี้หนึ่งเนาะครับเนาะหนึ่งมีหนึ่ง หนึ่งนี่มีหนึ่งคะแนนนะครับ ครับ ครับมาเบิ่งสองนะครับพี่น้อง สองนี่มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ มีห้า มีหก มีเจ็ด สองนี่มีเจ็ดนะครับเด้อเจ็ดคะแนนนะครับ ครับบานี้สามนะครับพี่น้อง สามนี่มีหนึ่ง มีสอง มีสาม สามนี่มีสามคะแนนนะครับเด้อสามคะแนนนะครับ ครับ ครับสี่นะครับเนาะสี่ สี่มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ สี่มีสี่คะแนน ครับ ห้านะครับห้า ห้ามีหนึ่ง มีสอง ห้ามีสองคะแนน ครับ หกนะครับเนาะหก มีหนึ่ง หกมีหนึ่งคะแนน หกเจ็ดนะครับ เจ็ด มีหนึ่ง เจ็ดมีหนึ่งคะแนน ครับอันนี้แปดนะครับ แปดนี่มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ มีห้า มีหก มีเจ็ด แปดมีเจ็ดคะแนนนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะอันที่นี่เก้านะครับเก้านี่มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ มีห้า ห้ามี เก้ามีห้าคะแนนนะครับเนาะ ครับมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องบาดนี้ชัดเจนบ่ครับ สอง สองมีเจ็ด สอง สองกับแปดนะครับโอ้สองกับแปด ครับชัดเจนเนาะครับเนาะ สองมีเจ็ด คะแนน เด่น สอง แปด เด่น รอง เก้า ครับชัดเจนบ่พี่น้อง เด่นสอง สองกับแปดนะครับรองเก้า นะครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับผม ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะเด่นสองกับแปดนะครับ ครับรองเก้าเด้อพี่น้องเด้อ สองกับแปดนะครับ สองกับแปดคะแนนซ้ำกันนะครับ เห็นบ่ครับแปดนี่ สอง ครับ รองเก้า นะครับเอาซ้ำนี่พ่อพี่น้องสามตัว เด่นสุดๆแปดสองกับแปดได้พี่น้องเด้องวดนี้ ครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ เอฟ ซี ก็ตามตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน นะครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า หลังหวยออกเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม